สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Mini World ใน map GhouWorlds นะ แล้ววันนี้ผมก็จะพามาดูอาวุธของ ซี ซี จี ทั้งหมดนะ จะมีอะไรมั่งใช่ไหมล่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยวิว ขอเกิดเป็น ซี จี จี เลยแล้วกันนะ แล้วก็นี่มันจะมี ตัวนี้อยู่ ชื่อ อะอามอน กดคำว่า quest นะ จะอยู่อันที่สองนี่เห็นปะก็จะมีอาวุธของ ซี จี จี ทั้งหมด ถ้าเกิดเอามารวมๆกันแล้วก็น่าจะใช้ประมาณ สองร้อยสามสิบ เลเวลนะ เพื่อเพื่อทำการซื้ออาวุธทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวผมจะซื้อที่อาวุธแรกกันก่อนเลยนะ มาเราซื้อมาแล้ว เราไปดูกัน มาที่ดาบอันแรกเลยนะ ก็จะเป็นดาบแบบ เหมือนมีคลื่น คลื่นสีดำๆอยู่รอบๆดาบ เรามาดู skill มันดีกว่าว่าถ้าเกิดกดใช้แล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะทำการกดใช้ไปเลยนะ มันก็จะเหมือนควงดาบนะ แล้วเราก็เอามาตีได้ด้วยนะสำหรับอาวุธชิ้นนี้ เพิ่ม damage ในการโจมตีไหมเนี่ย น่าจะเพิ่มนะ เพราะว่าแบบตีแป๊บเดียวตายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวลองใช้ skill ใหม่ ปึ๊บปึ๊บ มันควงเหมือนโจมตีแค่รอบเดียวป่ะ แต่ว่ามันควงแบบเหมือนโจมตีหลายรอบเลย
No.
แล้วโจมตีเป็นหมู่อ่ะทำไมมันอย่างเงี้ย เฮ้ยมันโจมตีเป็นหมู่ด้วยนะ cooldown ประมาณเจ็ดเจ็ดกว่าวิอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองใช้อีกรอบนะ ดูว่ามันโจมตีได้กี่ครั้งกันแน่นะสำหรับใช้หนึ่งสอง ประมาณสองครั้งนะ ก็เหมือนทำการ หมุนดาบปล่อยคลื่นพลัง โจมตีเป็นหมู่ โจมตีเป็นหนึ่งสองโจมตีไปสองครั้งนะ เดี๋ยวไปดูที่อาวุธชิ้นต่อไปกันเลยนะ ไปมาที่อาวุธชิ้นต่อไปนะ ก็จะอยู่ขวามือใช้เลเวลอยู่ที่สิบห้าเลเวลนะ ผมซื้อเลยแล้วกัน นี่เราก็จะได้เป็นกระบองลูกชิ้น หรือเปล่า ใช่ลูกชิ้นปะเนี่ย เดี๋ยวดูระยะไกลๆดูนะ เป็นอะไรเนี่ย เป็นลูกชิ้นนะ นี่นี่ที่มันใช้กันเลยเป็นไอติม ไอติมวอล เดี๋ยวปรับเป็นในนี่ก่อน มองแบบ ข้างหน้า เดี๋ยวลองใช้ skill กันนะ หนึ่งสองสามปึ๊บ เฮ้ย เหมือนจะทำการยิงลูกอะไรสักอย่าง ลูกชิ้นหรือเปล่า เหมือนผมจะพูดถูกนะว่าเป็นลูกชิ้น อะไรวะเนี่ย เป็นลูกชิ้นเหรอ เอาลูกชิ้นมาโจมตี เดี๋ยวลองใช้ระยะไกลนะ ปึ้ง เฮ้ย เหมือนมันจะใช้โจมตีระยะใกล้หรือเปล่านะ
No.
เดี๋ยวอาวุธชิ้นนี้ใช้ระยะไกลได้ไหมนะ ใช้ระยะไกลได้นะ และชิ้นนี้เหมือนจะใช้ระยะใกล้นะ ดู ตุ่ม เอ้า ไม่โดนอีก เดี๋ยว cooldown ไม่ได้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดู cooldown กันอีกรอบนะ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว มา ปึ้ง cooldown อยู่ที่สิบวินะสำหรับ อาวุธชิ้นนี้ เหมือนจะเพิ่ม damage damage ไอ้นี่เลยนะ damage ทุบ แล้วถ้าเราใช้หมัดทุบมันจะนานแค่ไหนเรามาดูกันนะ เห็นป่ะ มันใช้โจมตีนานมากเลยนะ ถ้าเป็นหมัดนะ ถ้าเป็นพวกอาวุธระยะประชิดนี่เอามาโจมตีได้เลย นี่เห็นป่ะ ตายแบบแป๊บเดียวเลย ปิดปิดไม่ให้ออก เดี๋ยวไปดูที่อาวุธชิ้นต่อไปกันเลยนะ ไฟมาที่อาวุธชิ้นต่อไปนะ เป็นของเจสัน แล้วถามว่าทำไมผมถึงไม่อ่าน อันนี้ แล้วก็อันนี้ ผมขอบอกเลยนะ อ่านไม่ออก อันนี้ก็เป็นอาวุธของเจสันใช้ สี่สิบห้า เลเวลนะ ซื้อไปเลย นี่ก็จะได้เคียวมา เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ เอ้ย เราใช้เหมือนไอ้ตัวนี้เลยนะ เป็นเคียวเหมือนกัน ดูดู เพิ่ม damage โจมตีแบบ โจมตีปกติว่าเหมือนจะเพิ่มนะ มาดูที่ skill มันดีกว่า ใช้โจมตีระยะไกลหรือระยะใกล้ และรูปร่างการโจมตีจะเป็นยังไง เล็งเล็งดีๆ เล็งดีๆ เฮ้ย เราขาดใจอันนี้ว่ะ โอเค มันใช้โจมตีระยะไกลได้นะ สำหรับอาวุธชิ้นนี้ มาดูที่ชิ้นนี้มั่งล่ะ ปึ้ง เอ้ย เหมือนจะทำการพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ปาของอะไรสักอย่าง ปึ้ง cooldown อยู่ที่สี่วินะ แล้วก็มีควันเอฟเฟกต์ด้วย มา ปึ้ง ตายยัง ยังไม่ตายเลย เอาไว้โจมตีปกติมันนะอาวุธพวกนี้ เฮ้ย ตายถือว่ามันก็มีความแรงอยู่นะ เดี๋ยวผมขอแบบดูอย่างนี้มั่ง ดูแบบมองข้างหลัง มา ปึ้ง เหมือนจะทำการพุ่งไปนะ แล้วนี้ล่ะ อันนี้เหมือนก็เหมือนจะทำการยิงลูกอะไรสักอย่างออกจากปลายกระบอกอันเนี้ย แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้เป็นยังไง อันนี้ก็เหมือนปล่อยคลื่นดาบไปนะ ควงคลื่นดาบ อันนี้ก็พุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ระเบิดตู้ม damage รุนแรงเลยทีเดียว ดูดูอันนี้มั้ง มันใช้ระยะไกลระยะใกล้เนี่ยในอาวุธชิ้นนะ น่าจะได้ทั้งสองระยะเลยมั้ง ผมไม่ค่อยแน่ใจกับระยะไกลสักเท่าไหร่ กับอาวุธชิ้นนี้ เดี๋ยวโจมตีแบบไกลๆดูนะ เนี่ยมันก็โจมตีได้นะ แต่พอแบบปรับเป็นมุมมองข้างหลังทำไมมันเหมือนโจมตีไม่ได้เลย อ่ะช่างมันแล้วกัน เราไปดูที่อาวุธชิ้นต่อไปกันเลย ไปมาที่อาวุธชิ้นต่อไปนะ เป็นสีขาวนี่นะ มันขาวเกินอ่ะ มองไม่เห็นเลยอ่ะ ซื้อเลยแล้วกันนี่ เราก็จะได้มา นี่นะ รูปร่างลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย เหมือนจะเป็นกระเป๋าหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเอาไปกดใช้ใส่ศัตรูดิมันจะเป็นยังไง มา อ๋อ ต้องเปิดด้วยนะสำหรับอาวุธชิ้นนี้ จะมีอยู่สองอันด้วยกัน จะเป็น stage หนึ่งกับ stage สองนะ เราเปิดไปเราก็จะได้มาสอง stage เลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นเหมือนดาบ ดาบกระดูกหรือเปล่าใช่ป่าวะ ดูดูดิ ดูไงน่ะ โอ้ดูงี้ก็มองไม่ค่อยชัดอะดูงี้แล้วกันมองชัดกว่า อ้าวอ๋อตกใจคิดว่า map bug มองขึ้นฟ้าอยู่ เหมือนจะเป็นดาบกระดูกนะสำหรับอัน stage หนึ่งมาดูที่ stage สอง stage สองเป็นอะไรเนี่ยเป็นเป็นเหมือนแหวนเหรอใช่ไหมน่าจะเป็นแหวนแหละมาดูที่ stage หนึ่งกันเลย โจมตีปึ้ง เฮ้ยเหมือนจะทำการยิง ยิงอะไรสักอย่างไปข้างหน้านะยิงกระดูกเหรอ ก็มันเหมือนกระดูกอะแต่ผมไม่รู้นะมันอาจจะไม่ใช่กระดูกก็ได้นะ ปึ้ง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  cooldown อยู่ที่ห้าวิกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองใช้ใหม่เอาให้ชัวร์ว่ามัน cooldown อยู่ที่เท่าไหร่ ปึ้งปึ้งปึ้ง cooldown อยู่ที่ห้าวิจุดหกมาดูที่ stage สองกันดีกว่านะ กดใช้ไปอ๋อนี่เป็นการเพิ่มเลือดนะ
No.
cooldown อยู่ที่สองวิ ปึ้งปึ้งปึ้งอาวุธไม่ค่อยแรงเลยว่ะสู้อันนี้ไม่ได้นี่ไงแป๊บเดียวตายเลย เอ้ยอันนี้ cooldown อยู่ที่สามวินะไม่ใช่สองวิ เหมือนอาวุธชิ้นนี้มันไม่ค่อยแรงว่ะทุกคนอุ้ย สรุปมันแรงหรือไม่แรงเนี่ยทำไมมันโจมตีทีเดียวตายเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองใหม่สิ ปังปังปัง ปึ้ง เฮ้ยมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนได้มันเปลี่ยน stage อ๋ออันนี้ไม่ใช่เพิ่มเลือดเอ้ยมันอาจจะเพิ่มเลือดด้วยแหละแต่ว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็น stage หนึ่งกับ stage สองได้อันนี้ก็จะเป็น stage สองนะ มันก็จะยิงปืน อันนี้ก็ stage สองเป็นปืน stage แรกเป็นดาบ ปึ้งอันนี้ก็ stage แรกเอาไว้โจมตีระยะใกล้ส่วน stage สองเอาไว้โจมตีระยะไกลประมาณนี้เลยนะผมก็ว่าอยู่ทำไมมันโจมตีไม่แรงเลยไอ้ stage หนึ่งอะ skill มันอะโจมตีไม่แรงเลย นี่ stage สองโจมตีแรงระยะไกล ส่วน stage หนึ่งโจมตีระยะใกล้แรง มาดู โจมตีแรงจริงหรือเปล่าหรือผมพูดมั่วนี่ เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวตีตัวนี้มั่ง มา มาซี่มาให้ตีเสี่ยวนี้เห็นป่ะ มันแรงนะสำหรับอันนี้เป็นระยะใกล้ ส่วนอันนี้เป็นระยะไกลนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองยิงปกติให้คุณดูนะว่าอันนี้มันยิงนานมากกว่าจะตาย นี่ ครั้งแรกยังไม่ตายมาดูครั้งที่สอง คูลดาวน์นานด้วย ครั้งที่สองก็ยังไม่ตาย มาดูครั้งที่สาม มันเอาไว้โจมตีมากกว่านะอันเนี้ย โจมตีระยะใกล้ ครั้งที่สามก็ยังไม่ตายนะมาดูที่ครั้งที่สี่นะว่ามันจะตายหรือเปล่า ครั้งที่สี่ก็ยังไม่ตายนะผมขอตีตายเลยแล้วกันมาดูที่ปืนนะว่าโจมตีกี่ครั้งถึงจะตายนะ ไม่เกินสองหรอกมั้ง มาที่ครั้งแรกนะ โจมตีใส่ไอ้นี่ดีกว่า เฮ้ยพลาดเลยนะผมยิงพลาดเลยเมื่อกี้มันหลุดเห็นป่ะสองครั้งตายเองขนาดผมยิงพลาดด้วยอ่ะเอ้ยไหมนี่มันถึกจังวะ นี่ตายละ ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับอาวุธชิ้นนี้โคตรโกงอ่ะมีสอง stage มีไว้ฟันแล้วก็ไว้ตีระยะไกลด้วยไปดูที่อันต่อไปเลยดีกว่าไป มาที่อาวุธชิ้นต่อไปนะเป็น ไอ เอ็กซ์ เอ ดอกจันหนึ่งนะก็ใช้อยู่ที่เจ็ดสิบห้าเลเวลซื้อไปเลย ทุกคนครับผมยังคาใจกับอาวุธชิ้นนี้อยู่เลยนี่ว่ามันเพิ่มเลือดได้จริงหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะลองเลือดลดดูอ่ะตีมา ตีมาพอละ ปึ้งเพิ่มเลือดได้จริงๆนะสำหรับอาวุธชิ้นนี้ แล้วก็โจมตีอย่างรุนแรงเลยทีเดียวมาดูที่อาวุธชิ้นต่อไปนะเป็น ไอ เอ็กซ์ เอ นะ จะขอเก็บพวกอาวุธชิ้นนี้ออกไปก่อนนะเพราะเพราะว่ามันอาจจะเพิ่มอะไรสักอย่างเข้ามาหรือเปล่าสำหรับอาวุธชิ้นนี้ มานะ ไอ เอ็กซ์ เอ เหมือนหางผึ้งเลย อ๋อเราใช้ไปเลยคุณดาวอยู่ที่ห้าวิ ไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามานะสำหรับอาวุธชิ้นนี้เหมือนจะแรงมากเลยนะดูท่า เฮ้ยอยู่เฉยๆดิจะเดินชนกันทำไมล่ะ ปึ้งหุ้ยแรงจริง ทีเดียวตายสมกับราคาเจ็ดสิบห้าเลเวลจริงๆปึ้งอุ้ยหลับเลยหลับเลยแล้วถ้าโจมตีปกติล่ะ โจมตีปกติก็แรงเหมือนกันนะไปดูที่ไอ้พวกเลือดเยอะๆดีกว่าว่ามันโดนทีเดียวตายกันไหม ตัวนี้ตัวนี้ ไม่ตายนะ ต้องมาตีเพิ่มด้วย โอ้อันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยโกงเท่าไหร่อ่ะสู้ไอ้ก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นกระดูกอะผมโคตรชอบเลยอันนั้นนะ นี่อันนี้ก็ เหมือนทำการยิง ยิงหนามออกไปข้างหน้าป่ะเพราะว่ามันเหมือนหางผึ้งเลยดูดิ เป็นหางผึ้งหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ยิงแบบเหล็กในไปแทงปัก แล้วก็ไม่ตาย ต้องเอามาตีเพิ่มเออเออแล้วมันมาเดินมุงอะไรกันตรงนี้น่ะ มันไม่สนใจผมเลยมันมุงอะไรกันน่ะ มุงด้วยโอ้โหมุงโคตรเยอะ มันมุงอะไรกันนะอ๋อมันมันไอ้นี่แข่งเดินชนกันนะไอ้นี่หนึ่งคนว่ะโอ้โหแม่งเอาว่ะหนึ่งคนเอ้ยสองคนสองคนแล้วจังหวะนี้สองคนสองต่อเท่าไหร่น่ะ โอ้สองต่อเท่าไหร่ไม่รู้หนึ่งสองโอ้มันเยอะอ่ะขี้เกียจนับนับไม่ได้หรอกแม่งอยู่ซ้อนกันนับยาก เอาเป็นว่ามันมันสองต่อประมาณ ประมาณห้าคนได้มั้ง สองต่อห้าจังหวะนี้ดันกันไปดันกันมาสองคนน่าจะแรงเยอะกว่าแล้วมันมีหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม สาม สามสามต่อสองอ๋อคิดว่าห้าคนสามต่อสองเออมันก็ห้าคนนี่หว่าสามต่อสองรวมกันเป็นห้าเอาช่างมันเดี๋ยว ผมขอจบคลิปเลยแล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ